ไปดูบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของบอสเจ๋งรูเบนอาโมริมที่แกออกมาบอกว่าแม้ฟอร์มโดยรวมของแมนยูจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ทัพปีศาจแดงก็สมควรชนะส่วนลาสมุทฮอยลุนก็ออกมาเปิดเผยว่าช่วงพักครึ่งบอสเจ๋งแนะนำอะไรจนยิงประตูชัยให้ทีมได้รูเบนอาโมริมเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่เอาชนะโบโดกิมไป 3-2 ว่าเป็นนัดที่ทัพปีศาจแดงสมควรชนะแล้วแม้ฟอร์มโดยรวมของทีมจะยังไม่ดีนักซึ่งบอสเจ๋งบอกว่าแน่นอนผมเห็นอย่างที่ทุกคนเห็นมันมีทั้งโมเมนต์ที่ดีและแย่มันมีความสับสนในช่วงท้ายแต่นักเตะทำงานได้อย่างดีพวกเขาวิ่งพวกเขาเพลสพวกเขาพยายามทำสิ่งต่างๆที่เราทำงานกันในสนามซ้อม3วันที่ผ่านมาและเราสมควรชนะเราเริ่มเกมได้ดีแต่เราต้องมาเสีย2ประตูจากเกมโต้กลับถึง2ครั้งผมชอบแนวทางการเล่นของนักเตะที่พยายามเล่นตามเกมของเราบางครั้งตอนที่เราได้บอลเรามีปัญหาเรื่องการจ่ายบอลที่เสียง่ายเกินไปเป้าหมายก็คือเราต้องเก็บบอลเอาไว้ให้ได้ผมกระสับกระส่ายอยู่ไม่น้อยเพราะผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณไม่อาจจะควบคุมอะไรได้ผมไม่รู้ว่าเกมจะดำเนินไปแบบไหนแต่นักเตะพยายามอย่างเต็มที่และผมคิดว่าเราสมควรชนะ ก็จริงอ่ะบุกพับสนามซะขนาดนั้นถ้ามันไม่ชนะแล้วเก็บคะแนนไม่ได้หรือว่าเก็บได้แค่แต้มเดียวเนี่ยน่าผิดหวังนะสิ่งที่ต้องแก้ไขอย่างด่วนเลยก็คือการจ่ายบอลที่แม่งไม่แม่นยำเลยรวมไปถึงการจบสกอร์ที่ยิงทิ้งยิงขว้างกันไปหมดส่วนลาสมุทฮอยลุนก็ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงพักครึ่งรูเบนอาโมริมได้ให้คำแนะนำที่มีประโยชน์กับเขาจนนำไปสู่การทำประตูชัยได้และเจ้าตัวก็เชื่อว่าระบบของทีมในตอนนี้เข้ากับเขาแล้วโดยฮอยลุนบอกว่าผมพยายามอยู่ภายในกรอบ16หลาเสมอพยายามเข้ามุมให้เร็วที่สุดและเรากำลังฝึกเรื่องนั้นกันอยู่เจ้านายบอกกับผมตอนพักครึ่งว่าให้วิ่งเข้าหาเสาแรกเอาไว้เสมอและเราก็ได้เห็นกันแล้วว่ามันได้ผลเป็นอย่างดีมันต้องใช้เวลาสักพักแต่วันนี้เราก็ได้เห็นถึงรูปแบบการเล่นของทีมและมันจะดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เราต้องสานต่อจากสิ่งนั้นให้ได้สำหรับผมแล้วระบบในตอนนี้มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่เล่นให้อตาลันตาในระบบ 3-4-3 เลยและมันเข้ากับผมมากๆก็หวังว่าระบบนี้จะช่วยให้ฮอยลุนเนี่ยยิงประตูได้ไม่ต้องเป็นกอบเป็นกำแหละแต่ขอให้ยิงได้เรื่อยๆสม่ำเสมอแล้วกันแล้วก็ขอให้ฟอร์มการเล่นเนี่ยมันคงเส้นคงวาเนาะเองก็เป็นกองหน้าความหวังเดียวของเราแล้วตอนนี้แรดฟอร์ดเล่นหน้าเป้าก็หวังอะไรไม่ได้โจชัวเซิร์กซี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะฉะนั้น เอาให้ได้ยิงให้เยอะนะจ๊ะ แล้วเด็กผีคิดเห็นยังไงกับบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริม รวมไปถึงลาสมุสฮอยลุนหลังจบเกมที่แมนยูเอาชนะโบโดกิมไปได้ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้เช่นกัน แล้วก็อย่าลืมนะ ดูจบแล้วฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ